คือวิดีโอนี้เนี่ยจะ แยกหินอันดับแรกเลยแยกหินในถ้ำเอา JCB ตัก แล้วก็เอา HINO ใส่หินไปเท นะครับผมโปรแกรมเยอะจริงๆท่านผู้ชมเดี๋ยวหา JCB ก่อนแล้วกันนะ อ๋อนี่ JCB แล้วก็เอาหน้าตักละขุดมาแล้วกันจะรับ กูพูดอะไรวะเนี่ย JCB แต่งเฮ้ยมีอะไรด้วยวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อสามารถแต่งกระบอกได้ให้มัน เทได้แบบไม่ต้องคว่ำ เอาเป็นยางรถไถนี่แหละ มีมิชลินด้วยว่ะยางมิชลินเหรอเอายางมิชลินก็ได้มา JCB สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับทุกคน เราจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ สีส้มก็ได้ เอาสีส้มไหม ยาง แม็กเงาๆแล้วกันนะ ไป ยางมิชลินครับแล้วก็ เป็นเอาเป็น HINO แล้วกัน HINO แล้วกันนะ ไป ไปเลยครับเดี๋ยวเราจะไปตัก หินกันแล้วกันนะครับเอาเฮ้ยจอยลวนอีกโอ้โห มึนอะไรเนี่ยน้องมึน จอยแม่ง จอยมันมึนไว้ท่านผู้ชม อ๋อ โอเคไม่เป็นไร เอาแล้วเราถ้าเราจะบังคับอ่ะ เอาถ้าเราจะบังคับขึ้นลงอ่ะเราบังคับยังไงอ่ะเฮ้ย เอาเวแล้วไง โอ้โหงั้นไม่ต้องเอาเลยไม่ต้องเอาเลยแบบนี้ดีกว่าโอ้ตามจริงมันก็เลขหนึ่งเลขสองได้นี่หว่า เฮ้ย อ๋อ อันนี้เราไม่ได้ใส่ไฮดรอลิกมานะไม่ต้อง ตามจริงมันสามารถอ้ากลางคันได้อ้าแบบ อ้าเหมือน บุกกีเสยอ่ะ อ้าแบบอ้าตัวตักมันออกอ่ะท่านผู้ชม นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราเอาแบบนี้แหละ คือคันนี้จะเอาไปตักหินนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอา HINO มาใส่หินนะครับ แล้วก็เอาวอลโว่ แยกเนาะ <laughs> หลายอย่างก็เหลือเกินนะครับผม เอ้ย อุ้ยขอบคุณต้นไม้นะครับผม นะ หลายอย่างมากครับทุกผู้ชมครับก็กว่าจะทำได้แต่ละงานนะครับผม ไป เสียงอาจจะเบานิดนึงเนาะ เอาทำไมรถ เอาเฮ้ยรถเป็นไรวะเนี่ยอ๋อ ว่าอยู่ รถมันเข้าสู่โหมดขุดดินนะมันก็เลยช้านิดนึงเมื่อกี้ ไปเร็วๆๆๆเดี๋ยวจะไปเอา HINO มานะครับทุกคน มันมีเสียงแต่นะแต่มันเบามากครับผม เบาที่สุดในโลกอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยผมได้ยินเสียงแต่แล้วคนดูได้ยินปะ น่าจะได้ยินนะครับ คือรถ HINO ตัวนี้คือมันอยู่ในป่านะครับผม รถดำนะ HINO นะ วิว เอาเว้ยโอ้โหผมวิ่งมาอย่างไกลได้เลยลูกพี่โอ้โหพี่จะมาคว่ำแบบนี้ไม่ได้นะ ผมวิ่งมาโคตรไกลเลยนะลูกพี่ โอ้คุณ ผมวิ่งมาอย่างไกลเลยเนี่ยพี่จะมาคว่ำแบบนี้ไม่ได้ โอ้ย นี่ข้อดีของการมี ที่ขุดด้วยนะครับผมนี่เลยมันดีอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราไปตักหินนะครับ ตักหิน ทีนี้ รถขุดก็ไม่ต้องตักแล้วเดี๋ยวจะเอาเป็นแคทเอาเป็น JCB ตัก ทีนี้เราก็เอาวอลโว่แยกอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปเอา HINO มาก่อน เดี๋ยวผมไปหา HINO มาก่อนนะโอเคตัด HINO ก็ หลงป่าจากเมื่อวานนะครับจากวิดีโอที่แล้วนะครับ วิดีโอที่แยกหินนะท่านผู้ชม โอ้ย HINO หลงป่า หลุมเยอะจริงๆ อู้ต้นไม้โอ้โหหันหลังไม่ได้อะ น้ำตกอยู่ไหนวะ โอ้คือเราสามารถเที่ยวน้ำตกในเกมได้เลยอะท่านผู้ชม โดยที่เราไม่ต้องไปน้ำตกของแท้ โอ้ยเบรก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 โอ้ย โอ้ย ไม่น่าหลงมาเลย ไม่น่าหลงมาเลย อุ้ย เดี๋ยวผมดูแมปก่อนนะ เราอยู่ตรง ไหนวะ อ๋อเราอยู่ตรงนี้โอเคเราตรงไปเรื่อยๆเลยนี่เราจะถึงเหมืองแล้ว เราจะถึงเหมืองแล้วท่านผู้ชม เราตามทางไปเรื่อยๆนี่เราเจอเหมืองแล้วท่านผู้ชม แต่ว่ายังเลี้ยวไปไม่ได้เลยอ่ะมันทางมัน ตรงนี้แม่งน่าทำปลูกข้าวเลยเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไถพวกนี้ปลูกข้าวนะครับทุกคนในอนาคตเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวถึงหน้าฝนก่อนนะถึงหน้าทำนาก่อนเดี๋ยวพาทำ เอาแล้วถนนมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้นู่นไง โอเคได้ละ เฮ้ยเดี๋ยวเอาดินไปเทก่อนเว้ย เฮ้ยแล้วถ้าเทตรงนี้มันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวลองดูดิ เทตรงนี้จะเป็นอะไรวะ จะเป็นอะไรผมงงเหมือนกันขายเหรอเป็นการขายดินเหรอ ใช่ปะได้เงินปะ ไม่ได้ หายไปเฉยเนี่ย หายไปเฉยเลยท่านผู้ชม ไป ทีนี้เราก็จะใช้ JCB ตักนะครับตักหินออกมาจากในถ้ำนะครับ อุ้ยชนชนชนอุ้ย มองไม่เห็นเมื่อกี้ เนี่ย โอเค ไถไปเลยนี่เห็นไหมมันก็จะตักได้ง่ายอุ้ยแม่งแป๊บเดียวเต็มเลยว่ะ HINO ก็มาจอดตรงนี้ได้เลย HINO เอา HINO มาจอดตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะน่าจะใส่ได้เยอะอยู่หรอ โอเค ทำงานครับเป็นการทำงานนะท่านผู้ชมอุ้ยเบรก HINO ก็เดี๋ยวมาจอดแอบนี้หน่อยได้ไหม โอเคการทำงานแบบหลายต่อมากเลยท่านผู้ชม โอเคดีนะรถไอ เขาเรียกว่ารถหกล้อมันต่ำอยู่เนาะ เอ๊ะเป็นไง มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดิ เดี๋ยวผมหันหน้าไปฝั่งนี้ก่อนมันจะได้แดดเข้า โอเค เอ๊ะต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดีเลยดีเลย ดับเครื่องเลย ไปตักหินนะครับรัวๆเลย ตักเสร็จก็เดี๋ยวเอารถไปแยกนะครับ กูเยอะเหมือนกันนะหินอ่ะ เยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมจะว่าไปเนี่ย ฟัง โอ้โหนานนานนานบอกเลยว่านาน เออ ทำไมมีกึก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 โอ้โหเรานี่เราแยกไปนิดเดียวแม่ง ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โหเราแยกไปนิดเดียวได้อย่างเยอะเลยอ่ะท่านผู้ชม เย้อย่าไปตำดากรถเขาได้หรอกพี่เด้อนี่ครับ เจ้า HINO ครับโอ้โห HINO มาแยกหินครับผมนี่เป็นไงท่านผู้ชม เฮ้ย HINO มาขนหินครับขนหินที่เหมืองเลยวันนี้รับงานขนหินที่เหมืองเลยครับหกล้อเรา ปึ๊บเอาละ HINO คันนี้ใครไม่รู้ส่งมานะถ้าน้องดูอยู่ก็ ลอง มันน่าจะเป็นน้องคนหนึ่งส่งมาให้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ะ ถ้าเป็นรถที่มีลิขสิทธิ์ก็ทักมาบอกได้นะครับผม เฮ้ยแม่งเมื่อกี้ยกล้อหลังเลยอ่ะ ใครเป็นเจ้าของก็ทักมาบอกได้นะสำหรับรถคันนี้นะครับผม อุ้ยโอ้โหตรงนี้ยังไม่อันนี้เลยว่ะ โอ้ตรงนี้ยังไม่ได้แยกเลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเข้ามาแยกใหม่เอาเข้ามาแยกใหม่อ่ะ วางลงไปโอ้ยต่ำโอ้โหชนข้างรถเขา ไม่ตายเถอะ นี่ท่านผู้ชมเท่าไหร่45แล้วนี่หว่า คุณดูว่าเสียงรถมันเบาไหม เอ้ยนี่ไง โอ้เต็มร้อยเต็มร้อยเลยว่ะ ไปเย็ดตัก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 ตา โอ้มันขนได้ทีละ2,800เองอะ มันตักได้ทีละ2,800เองอะ น้อยมากนะถือว่าน้อยมากเลยนะ ลองขนมุมมองนี้ดูนะ ลองดูมุมมองนี้ดู เฮ้ยเลยหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอ้ขับง่ายๆนะท่านผู้ชมขับไม่ยากเลย มา อันนี้ต้องไปตักเอาข้างบนนะครับ ว่าข้างล่างหมดแล้ว อันนี้ต้องมาแยกเพิ่มอีกแล้วนะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเอารถมาแยกเพิ่มอีกนะครับท่านผู้ชม12 นาทีเองยังได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพาเอาหินไปเทด้วย อุ้ยโหชนแล้วชนอีกเว้ย ผมมี ripper เลยนะแต่ว่ามันใส่กับรถคันไหนไม่รู้นะ ripper ไอ้ที่เป็นเขี้ยวเดียวอะ ripper นะไว้สำหรับงัดหิน โอเคพอแล้วเดี๋ยวเอารถแยกมาแยกนะครับมาจะป๊อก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 กันแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาป๊อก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 กัน ไปเดี๋ยวปัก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 กันดีกว่าไป ท่านผู้ชมมาตัดเครื่อง โอ้โหถ้าเราสตาร์ทยังไม่ติดก็รถมันจะยังเดินไม่ได้เนาะ รถมันจะยังเดินไม่ได้นะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ดันเดินยังไงมันก็ไม่ไปให้อ่ะ ดูนะดูนะมันจะปิวนะดูรถจะบินนะท่านผู้ชมนี่เป็นไง โอ้ไม่รู้จะบินทำไม นี่เป็นไง ตกตัวด้วย โอ้โหหัวแยกเดียวเป็นไง โคตรแรงอะไฮดรอลิกอะ มาเดี๋ยวไปแยกกันต่อครับผม เปิดไฟ อืดปักปักปักโอ้โห อุ้ย แยกแทบไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม เอ้ย เอ้ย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  โหดูรถสั่นดิ เราต้องเปลี่ยนตำแหน่งแยกไปเรื่อยๆนะครับ เปิดดิ อ๋อถ้าเรากดเยอะเกินไปมันก็ไม่แยกให้นะครับ แตกแล้วถ้าเรากดเยอะเกินไปแม่งไม่แยกให้อ่ะท่านผู้ชม ปึ๊บไป ดูรถมันสั่นดิ สลักแม่งสั่นจัดเลยอ่ะ เนี่ยถ้ากดเยอะเกินไปครับ ถ้ารถมันกดเยอะเกินไปมันก็ไม่แยกให้เนาะ แตกดิ โอเค โอ้โห แยกได้สองก้อน โอ้ดินกองเป็นภูเขาเลยอะ เอาตรงนี้หน่อยอะ มันติดอะไรวะ ติดไม้อะโอ้โห ข้างบนติดไหมยังนะข้างบนยังไม่ติดนะ ตอกดิ เอาแล้วพี่ไม่แยกให้เอา โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูรถมันสั่นดิท่านผู้ชม อือหืออือหือผมชอบนะเวลารถสั่นๆอ่ะ แตกแล้วโอเค ถอยครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเนาะท่านผู้ชมสำหรับการแยกหินนะครับเดี๋ยวเราจะปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพาเอาหินไปเท การจอดรถแยกหินก็จอดอย่างนี้เนาะ อันนี้มันของทางเขาเกินไป จอดรถแยกหินก็จอดอย่างนี้ ปั๊บโอเค ไปเดี๋ยวเอาหินไปเทกันท่านผู้ชม ไปไม่รู้จะได้กี่บาทนะได้ เดี๋ยวจัดไปสักเพลงไป
ขยับเข้ามาใกล้ๆครับผมช่วงนี้
ไปเทหิน ไปเทหินกันเลยน้องสาว มีงานให้ขุดลอกด้วยนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเอารถมาขุดอยู่เอารุ่นอะไรดีท่านผู้ชมลองคอมเมนต์บอกได้นะ ครับ เจอ เดี๋ยวมีงานผมจะเอาคันนี้ไปปุ๊บปั๊บซัมเบ้นะครับผม ทำไมไฟไม่สว่างเลยวะ
ใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังจิ้มตาหล่อนตันดาอายุเอาไว้ไม่เกิน22หน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมเป็นไงครับท้องเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เยอะ ครับ ครับ ครับ
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไปได้ไงกั
อย่างจันละมาจ้าเป็นไก่ฝั่งไทยก็ดูว่าสันเพื่อนไฟพงแรงลานหน้าไฟหน้าฟันก็มาลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
น
แม่
ไม่ห่างยังก็อีกว่าสาวๆนักเรียนมา
ยังเจ้าครับ เอา
โอ้น้อไอ้คิดต่อก็จันสาวแม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดา
เอาเฮ้ย โอ้โหเพลงขัดตอนเลยเว้ยโอ้โหจี้สัตว์เลยเพลงขัดตอนเลยเนี่ย โอ้โห500,000เลยวะ
เอ่ยไอ้ของเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจมาเพียงได้ไกลได้พูดได้คุย
ลงมันเยอะไม่ได้เดี๋ยวจม
เขาสวยสวยจะทบมาถูกกับหูเลยเนาะก็ยังละถึงเป็นแม่ห่างจะบ่ได้ห่างคือกัน
เดี๋ยวรอฟังเพลงที่สองนะครับท่านผู้ชม
พอพอทางพี่น้องก็เลยนิยม
รอฟังเพลงที่สองนะ
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
เฮ้ยรถติดรถติดรถติด
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างอยู่บ้านและผมเป็นเด่นเลยลานเสแลนอากาศถึงมี
เดี๋ยวรอฟังเพลงที่สองนะโอเคตัด นี่
ปัดหัวซะ
เอารถปัดมา เอาเฮ้ย ไอ้ เดี๋ยวรถปัดไปเอารถปัดไป เฮ้ยรถติดว่ะรถผมติดว่ะ เนี่ยได้ละ
เชื่อ
เฮ้ยอะไรวะ
ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวกะกึงอยากทะเล
เฮ้ยรถผมติดว่ะท่านผู้ชม
อาการเป็นจังอยากเองเส้นเอวพิง
ใครอยากให้ผมแปลงรถคันไหนก็ลองส่งมาได้นะครับ
แล้วเรา
ไอ้ 22นะไอ้ 9มาได้เดี๋ยวแปลง22มาก็ได้
บอกเข้าใจคือการจากตัวแอ
โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ
วคอยเป็นยา
ยาวแล้ว
หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัง
โอ้รถเป็นก็ติดอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ